MONOMAX ส่งความสุขรับปีใหม่ 2567 เสิร์ฟซีรีส์สืบสวนชุดใหญ่หลากหลายรสชาติ มาให้ได้ชมกันตลอดปีรวม 67 เรื่องค่ะ แฟนๆ ซีรีส์เตรียมเฮ เพราะตลอดปี พศ 2567 นี้ MONOMAX จัดเต็มความสนุกปักหมุดความมันแน่นจอ พร้อมส่งมอบความสุขผ่านทัพซีรีส์สืบสวนฟอร์มเด็ดระดับพรีเมียม หลากอารมณ์ หลายรสชาติ ตลอดจนรวบรวมนักแสดงชื่อดังมากความสามารถล้นจอ แบบที่จะทำให้คุณนั่งชิดติดจอ เปิดซีรีส์น่าดูบน MONOMAX ทั้งซีรีส์ฮิตจากฝั่งเอเชียไม่ว่าจะเป็นไทย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น และต่างประเทศ อาทิ ซีรีส์เกาหลี Crime Puzzle ถอดรหัสฆาตกรรมลวง คดีฆาตกรรมสุดซับซ้อนเมื่อนักจิตวิทยาสารภาพว่าเป็นฆาตกร แต่แฟนสาวของเขากลับไม่เชื่อในคำสารภาพ จึงเริ่มทำการสืบสวนหาความจริง ผ่านการเข้าเยี่ยมในคุกทุกครั้งนำแสดงโดยยุนคเยซัง และโกอาซอง ซีรีส์เกาหลี Night Has Come เกมโหวตตาย เรื่องราวสุดระทึกของนักเรียนมัธยม ที่ถูกจับมาเล่นเกมมรณะ ตกกลางคืนจะมีคนถูกฆ่านำแสดงโดยคิมอูซอก อดีตบอยแบนด์อัพเทนชันที่ได้รับบทนำในฐานะประธานนักเรียน ประชันฝีมือกับอีแจอิน นักแสดงดาวรุ่งที่มีผลงานมาตั้งแต่เด็ก ซีรีส์เกาหลีภาคต่อสุดฮิต Voice สัมผัสเสียงมรณะ ดูแบบจัดเต็มภาคไทยครบทั้ง 4 ซีซั่น เรื่องราวของหัวหน้าหน่วย Golden Time เธอมีความสามารถพิเศษในการได้ยิน และเธอใช้ความสามารถนี้เพื่อแกะรอยคดีสะเทือนขวัญนำแสดงโดยอีฮานา นอกจากนี้ยังมีซีรีส์แนวสืบสวนภาคไทยเรื่องดังอีกมากมาย เช่น Three Pines คดีปริศนาหมู่บ้าน Three Pines ปี 1 A Superior Day 24 ชั่วโมง ลุ้นล่าฆาตกร Flower of Evil เมล็ดพันธุ์ปีศาจ Bride ปิดตาล่าความจริง The Good Detective คู่หูคดีเดือดซีซั่น1 และ 2 Unnatural หน่วยพิเศษสืบพลิกศพ ซึ่งที่กล่าวมานี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสนุกจากซีรีส์ทั้ง 67 เรื่อง อย่าพลาดรับชมความสนุกครบรสทาง MONOMAX นะคะ